สวัสดีครับทุกคน มาพบกับเรา SM19 CHANNEL นะครับทุกคน ตอนนี้เรามาวิ่งที่ม.กรุงเทพธนบุรี ตอนนี้อยู่ นี่เช้าๆเลยครับทุกคน มากับเพื่อนมากับเพื่อน เดี๋ยวเราไปวิ่งกันก่อนเดี๋ยวเราวิ่งเสร็จเดี๋ยวเรา เหนื่อยครับทุกคนเหนื่อยวันแรกในตอนเช้า เหนื่อยมากทุกคน ไม่ได้วิ่งนานตั้งแต่ ช่วงโควิดไปอ่ะไม่ได้อะไรเลย ตั้งแต่ช่วงนั้นเหนื่อยมากเหนื่อยมากดู แดดกำลังมาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้7 โมงแล้วทุกคน เดี๋ยว เรา ไปนู่นก่อนทุกคนเดี๋ยวเรา ไปยืด แล้วเราถ่ายให้ดูไหม เป็นไงบ้างครับ
สบายครับ
สบายสบายนี่คือวิ่ง
เหนื่อย
กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยครับ วิ่งกันก่อนครับ ไปสนามตะกร้อเลย เราเคารพธงชาติก่อน นะ ตื่นเช้ามาเคารพธงชาติไม่ธรรมดา ทุกคน ดู เคารพธงชาติได้ยินเสียงป่ะ เดี๋ยวเราเคารพธงชาติก่อน2 โมง
ธงชาติอยู่ฝั่งนี้ปะ เป็นประชา
ร้องเพลงดิ
ลงคงไม่ได้ทั้งมวล ด้วยเพลงวันไม้ รักสมัคร ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่อาจเอกราชจะไม่ให้ใครที อาเลือดพุทธญาติเป็นชาติ เตือนประเทศไทยทวีชัยชโย
ทุกคนก็เตะแล้วก็เสร็จแล้ว ก็เอาแค่นี้แหละทุกคนเจ็บมากอันนี้ก็เจ็บ ไม่เตะไม่สนุกเลยครับทุกคนผมก็เจ็บ เดี๋ยว เราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย